เมืองทองทีวีของเราจะพาคุณผู้ชมมาชม scoop โหมโรงการเจอกันระหว่าง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดกับทีมปตทระยองนะครับที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สาม สิงหาคมวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ที่สนาม เอส ซี จี Stadium นะครับเพื่อการรับชมฟุตบอลที่มันขึ้นนะครับเมืองทองทีวีก็เลยจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูเหตุการณ์การเจอกันของทั้งคู่เมื่อเลกที่หนึ่งกันนะครับซึ่งกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดก็ออกไปเป็นทีมเยือนที่สนาม พี ที ที Stadium ครับ และด้วยความผิดพลาดของแผงหลังทีมปตทระยองนะครับก็เลยทำให้ทีม เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราได้ฟาวล์ในระยะถนัดทางปืนของมาริโอยูรอฟสกี้เลยล่ะครับ ยืนอยู่กับดัสกรทองเหลาครับแต่ว่าเป็นมาริโอวิ่งมาปั่นด้วยซ้ายแล้วบอลมันไปชนคานเด้งมาโดนหลังสุจินต์นาคนายมเข้าประตูไปครับเป็นกิเลนผยองที่บุกขึ้นมานำทีมปตทระยองไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ และหลังจากนั้นนะครับการขึ้นเกมสวนกลับของทีม เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะฮะสุริยาสิงห์มุ้ยครับจ่ายให้กับเจโบสตรอยแล้วก็ถูกเตะแบบนี้ในกรอบเขตโทษแม่ผู้ตัดสินก็ไม่มีทางเลือกแล้วครับเป่าไปลูกโทษที่จุดโทษทันที และคนที่รับอาสาในการยิงจุดโทษ ก็เป็นมาริโอยูรอฟสกี้ครับวิ่งมาปาเน้นๆนะฮะเข้าไปให้กิเลนผยองบุกมานำทีมปตทระยองไปศูนย์ประตูต่อสองครับ ก่อนช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับเป็น เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะครับหนีห่างไปเป็นสามประตูต่อศูนย์จากความผิดพลาดของผู้เล่นปตทระยองเองในแดนกลางนะครับจ่ายบอลกันพลาดแล้วเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาครับก็ฉกไปพลาดให้กับธีรศิลป์แดงดาก็ไม่เหลือแล้วครับ ก่อนที่โอกาสบุกของทีมปตทระยองนะครับจะกดดันแผงหลังของ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดและเจ้าเคทศพลลาเทศนะครับ ก็ เสียสมาธินิดหนึ่งครับบอลไปโดนมือครับผู้ตัดสินก็เป่าเป็นลูกโทษที่จุดโทษให้กับทีมปตทระยอง ก็เลยทำให้ปตทระยองยิงไล่ขึ้นมาหนึ่งประตูต่อสามครับ แต่ช่วงท้ายเกมนะครับสาวุธควบบอลมาแดนหน้าครับและตรงนั้นซ้ายมือมีธีรศิลป์แดงดาว่างอยู่สราวุธใจกว้างกับแม่น้ำครับจ่ายให้กับธีรศิลป์แล้วก็ไม่เหลือแล้วครับสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับเป็นลูกที่สองของเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาในเกมนี้นะครับแล้วก็จบเกมการแข่งขันนะครับก็เป็นกิเลนผยอง เอส ซี จี Muangthong United บุกมาเอาชนะทีมปตทระยองไปได้ สี่ ประตูต่อหนึ่งครับ ก่อนที่วันที่ สาม สิงหาคมนี้ทั้งคู่จะกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งที่สนาม เอส ซี จี Stadium ในสถานการณ์ที่กิเลนผยองต้องการกู้ศรัทธากู้คะแนนกลับมาคืนนะครับ หลังจากที่อันดับต้องตกมาอยู่ถึงที่ สี่ นะฮะ แต่ว่ายังมีแต้มตามหลังทีมบุรีรัมย์เพียงแค่ สาม คะแนนเท่านั้น เกมในนัดนี้นะครับ ต้องรวมใจรวมพลังกันเพื่อคว้า สาม คะแนนกลับมายืนในจุดที่ทีม เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดควรจะยืนอยู่อีกครั้งหนึ่งให้ได้ครับ สู้ๆนะครับ ขุนพลกิเลนผยอง